ถ้าเรื่องราวของพวกเขาเหล่านี้เคย
กูเทียน
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราจะมา reaction
Our Skyy 2 นั่นเองค่ะ
เย
ซึ่งอันแรกที่เขาเปิดตัวเรายังไม่ได้
้
react เพราะเราก็เห็นไปแล้วว่ามันไม่มีอะไรเนาะมันคือการเปิดตัวนักแสดงแหละว่าจะเกิดอะไรขึ้นซีซั่นนี้บ้าง
ใช่ อืม
เพราะว่าซีซั่นแรกอะก็มีไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ
ใช่ใช่หกคู่
ประมาณ 6เรื่อง
อันนี้ก็หกคู่เหมือนกัน
6 คู่เหมือนกันใช่ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าใน Our Skyy 2 เนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นใน
หกคู่นี้
6 คู่นี้บ้าง และเรื่องราวจะเป็นยังไงไปหวนคิดถึงใน 6 เรื่องนั้น ไปกันค่ะคุณเจน
ถ้าเรื่องราวของพวกเขาเหล่านี้เคยทำให้คุณประทับใจ
กูเทียน
จนเกิดอาการคิดถึงคิดถึง
ชอกระชี
อุ้ย
2023 นี้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดี
ดังจุง
เพราะเราจะพาคุณไปสัมผัสบรรยากาศเหล่านั้นอีกครั้ง
นานแล้วที่เรา ไม่ได้ทำอะไรแบบนี้
เฮ้
เอ้ย
ย
คืออะไรครับเนี่ย
เฮ้ย โอ๊ย
มีย้อนยุคด้วย
กลับมาครั้งนี้ สนุก
อ้าว
กว่าที่เคย
กูเทียน
เวอร์
วุ่นวายกว่าที่คิด
<laughs> สภาพ
ชอกระชีกู
อืม
เฮ้ย
ฟินยิ่งกว่าเดิม
เฮ้ย เขาสลับแว่นกันอะ
ขาน เอ้ยใคร โอ้ กูเทียน
หนักกว่าเดิม
โลโก้อุ๊ย
นี่
เขาสลับบทกันปะ
เออว่ะ
เขาดูสลับบทกันน่ะ
ไม่ก็อยู่ในกองเดียวกันปะ
รักมากขึ้นกว่าเดิม
ว่ามาดี ก็ชอบตินอ่ะ
อุ้ยดีมากดีมากเข้าตักเฟิร์สดีมาก
อุ้ยกูชอบ
อุ้ยพี่มาร์คพี่มาร์ค
ฟาด
ทุกอย่างเพิ่มเติมเป็น2เท่า
โอ้ยเด็กดูหน่อยดิ ต่อหน้ากล้องด้วยอันนี้
โชว์ให้ สิ่งอยากจะทำทุกอย่างหากจะพอมีหวังในคืน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงมาก
รู้แล้วรู้ แล้ว
Our Skyy 2 เริ่มตอนแรก 19 เมษายนนี้ทางช่อง GMM
19 เมษา
แต่คู่นั้นออกก่อนอะ
25
ใกล้แล้ว
ที่เป็นปอนภูวินใช่
เพื่อนายหนึ่งเดียวเพื่อนายคนเดียวใช่
ใช่ เลิศพูดได้คำเดียวว่าเลิศเอาละค่ะทุกคน
เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราได้ไป react มาแล้ว Our Skyy ก็คือมันดีมากทุกคนทุกคู่เลยแต่ฉันอะไปเจอเหมือนตัวหนึ่งเขาบอกว่าเขาจะออกก่อนนะก็คือปอนกับภูวินใช่
นะ ใช่
ซึ่งมันโคมมาจากเรื่องเพื่อนายหนึ่งเดียว
เดียว
ใช่ แต่ฉันน่ะไปแอบดูอันนั้นมานิดนึงก็คือไอเขาเรียกว่าอะไรวะ
เราจะ
teaser ของปอนกับภูวินอะ
เออ อ่ะ
คือเหมือนแบบว่าเขาบอกเนี่ยเราอะจะไม่มีตัวร้ายเข้ามาอยู่ในเรื่องเราแล้วนะสักพักก็มีปืนยิงปั้ง
เลิศ เออ
ใช่แล้วทุกคนก็เหมือนย้อนยุคมาในอดีตเหมือนตอนที่เราเห็นเลยว่ามันมีเรื่องของอดีตเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ๋อโอเค
แต่ฉันมีเรื่องข้องใจเรื่องหนึ่งที่ฉันดูใน
คือ
teaser ตัวนี้คือฉันรู้สึกว่าตินอ่ะเรื่องแฟนผมเป็นประธานนักเรียนอ่ะก็คือพี่สี่กับน้องเมถุนอ่ะคือเขาอ่ะจะมีฉากเหมือนแบบสลับเสื้อผ้ากันอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เนี่ยฉันมาเห็นอันเนี้ยเต็มๆเลยคือ
เออ เออ อ่าเออ
พี่สี่ของเราอ่ะเขาใส่แว่น
อ่า
แล้วคนที่ขึ้นไปร้องเพลงอ่ะคือเจมีไนน์คือพี่เมถุนของเราเขาร้องเพลงอยู่แล้วมันมีรายการหนึ่งเขาถามว่าเนี่ยที่คุณมาถ่าย
เออ นายอ่าอ่า
Our Skyy มีการสลับบทบาทไหมเหมือนแฟนๆเขาทายกัน
เออ เออ
แล้วพี่ซีกับน้องเมถุนบอกว่าไม่มีการสลับพวกคุณต้องไปเดากันมาใหม่แต่ฉันเห็น
เออ
teaser ตัวเนี้ย
โอ้มันเหมือนจะสลับ
ถ้า teaser ไม่แกงนะคุณก็สลับยังไงก็สลับฉันมั่นใจ 1,000,000%แต่ถ้าหน้าแตกเดี๋ยวค่อยเก็บเศษหน้าอีกทีหนึ่งใช่ทุกคนอ่ะแล้วเป็นไงคู่แค่เพื่อนขับเพื่อนโอมนน
เออใช่ใช่ แค่เพื่อนกับเพื่อนอ่ะดีแต่ว่าก็คือเรารู้สึกว่า teaser มันเร็วอ่ะแล้วก็เลยแบบว่าเออมันเห็นมันนิดๆแหละแต่ปฏิปต่อเรื่องไม่ได้ว่ามันจะเป็นยังไงอะไรบ้างอะไรอย่างงี้แต่ก็รู้สึกว่าเขากลับมามันก็ฟินแล้วอะไรอย่างงี้แต่และเห็นแบบมันจะมีการจับหัวใดๆอะไรเงี้ยแล้วแก๊งเพื่อนที่กลับมาที่เราจะหวนคิดถึงในแค่เพื่อนกับเพื่อนก็จะกลับมาเนาะก็เลยแบบว่าเออมันน่ารักดีในตัวนี้และในตัวรักสลับโลกก็จบน่ารักดีมากก็เดี๋ยวไปดูว่าหมอจิมมี่นะคะและซีจะเป็นยังไงต่อในเรื่องนี้นะคะว่าเออเขาพอเขา
ใช่ใช่ อ่า ใช่
แบบตัวจะเหมือนมีที่หมอจิมมี่เขาเล่นเป็นคือเขาอะเหมือนเป็นอินทรีแดงคือเขาอะรับบทเป็นนักแสดงท่านหนึ่งที่ตอนนั้นโด่งดังมากคือในเรื่องของรักสลับโลกอะเนาะเออเราก็เลยอยากรู้ว่าเออพอมันเป็น
อืม อืม
Our Skyy แล้วมันจะแบบอินทรีแดงแล้วยังไงต่อแล้วซีจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะซีก็เหมือนแบบทำอาชีพแบบ colorist อะไรเงี้ยเออก็เดี๋ยวดูต่อว่าชีวิตเขาทั้งสองคนมันจะเป็นยังไงบ้างเพราะเหมือนตอนจบมันจบที่แบบว่า
อ่า
เขาลาออกจากวงการแล้วใช่ก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวมันจะต่อไหมอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวติดตามต่อในเรื่องนี้แล้วก็อีกเรื่องนึงอาดก็จบที่เขาสองคนอ่ะพ่อแม่ของตัวที่เป็นประธานโรงเรียนนั้นอ่ะ <laughs> จำโรงเรียนและโรงเรียนพะโลที่จริงอะโรงเรียนมันชื่อพะโลเออแต่เราชอบแบบอะไรนะโรงเรียนตอนแรกอะที่อ่านว่าเป็นพะโลอะเออแล้วเราก็แบบพะโลตลอดเวลาในหัวเออจริงๆโรงเรียนพะโลอะไรเงี้ยก็คือตัวที่เป็นประธานอะได้ออกไปแล้วแล้วก็พ่อแม่ฝั่งที่เป็นอดีตประธานของโรงเรียนนั้นอะประธานนักเรียนก็ได้ยอมรับตัวของพระเอกก็กลับมาครองคู่ชีวิตก็สุขสันต์แล้วก็ดูสงบสุขดีแต่ก็เลยอยากรู้ว่าพอชีวิตสงบสุขแล้วแบบทุกคดีได้แก้ไขไปแล้วอะพวกเขาจะใช้ชีวิตยังไงต่อไปก็เดี๋ยวสกายก็น่าจะเติมเต็มสิ่งที่เราแบ่บคิดว่าเออมันจะเป็นยังไงต่ออะไรอย่างนี้
เออเออ อืม ใช ใช่คู่หนึ่งที่เราจะพูดก็คือเรื่องชอกะเชนะคะซึ่งอันเนี้ยก็คือแบบว่ามันคือมันยังไม่จบหรอกแต่ว่ามันยัง
ชอบกระเชคู่กัน
ใช่ใช่แต่เราก็ต้องไปดูแบบว่าเนื้อเรื่องอีกว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าอันเนี้ยคือฉันอะเห็นใน teaser อันนี้ใช่ป่ะเขาก็มีการสลับบทบาทกันแบบว่าคนที่นั่งบนโต๊ะอะ
เออ
คือไม่ใช่ฟอร์ดนะเป็นบุ๊กแล้วนะเป็นบุ๊กแล้วแล้วก็ฟอร์ดก็นั่งอยู่ข้างล่างทำตัวเหมือนแบบเป็นเด็กฝึกงานกูก็เลยแบบเอ๊ะหรือมันเป็นภาพมโนจิตอะไรใดๆสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปดูว่าใน
เออ เออ ก็ลองเล่นดู
Our Skyy มันจะนำเสนอในรูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
แล้วก็
คู่สุดท้ายของเราเนี่ยก็คือคู่ของ
แล้วแต่ดาวก็คือดังดังจุง
สุดแล้วแต่ดาว ดังจุงจุงดัง
ดังจุงดังจุงดังชื่อนั่นแหละก็คือแล้วแต่ดาวก็ เขาจบมันก็ดีแล้วเนาะเขาเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวไปดูกันต่อว่าพอเป็นแฟนกันแล้วดำเนินชีวิตไปยังไงในเรื่องนี้อะเนาะพอจะได้เติมเต็มความรักเขาบอกว่าเติมเต็ม2เท่าหวาน2เท่าอะไรของเขาเนาะก็เดี๋ยวจะดูว่า2เท่าที่เขาเขียนเนี่ยเป็นอย่างที่เขาโฆษณาหรือเปล่าก็เดี๋ยวไปติดตามใน
ใช่
Our Skyy นะคะทุกคน
แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็คือคู่เอิร์กมิกนั่นเองนะคะเกี่ยวกับเรื่องของนิทานพันดาวเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหลังจากที่เหมือนแบบว่าเขาได้ไปเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นครูสอนแล้วเนี่ยแล้วต่อไปมันจะเป็นเรื่องราวประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เห็นเขามีป้อนข้าวให้กันอยู่ก็ต้องไปดูว่าเรื่องราวหลังจากที่เขาคบกันแล้ว
ดาว โอ้ มันจะจิกหมอนขนาดไหน
เรื่องหลังจากที่เขาคบกันแล้วแล้วก็เดินทางตามพระเอกเนี่ยไปในทุกๆที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างเราก็ต้องไปติดตามกันสำหรับวันนี้ Over Sky นะคะดูได้วันที่19เมษายนนะคะทางช่อง GMM
เริ่มตอนแรก 25
25ก็อย่าลืมไปติดตามกันดูแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่
YouTube นะคะทุกคนของ GMMTV เขาบอกว่าอยู่ดูพร้อมกันทั่วโลกแต่
ใช่ yeah
ดูย้อนหลังเนี่ยไม่รู้เวลานะคะทุกคนก็สวัสดีถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจเป็นชิวมีอะไรคอมเมนต์ใต้ล่างจะแปะลิงก์นะคะ teaser เรื่องนี้นะคะไว้ด้านบนด้านล่างท้ายคลิปสามารถกดไปดูได้ว่าคู่ที่เราคิดถึงคือคู่ไหนแล้วก็เรื่องราวจะเป็นยังไงให้เราเดาๆได้นะคะทุกคนแล้วมีอะไรพิมพ์มาพูดคุยกับพวกเราได้นะคะว่าฟินคู่ไหนอะไรยังมาบอกพวกเราได้นะคะสวัสดีด้วยชิวไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
ใช่